ใช่ค่ะ
ระวังน้อนวิ่งมาใส่รถนะคะ ก่อนที่พี่จะเคลื่อนรถนะอย่าเพิ่งปล่อยเบรกค่ะพี่ต้องเช็คขวาเช็คซ้ายค่ะมีใครจะแซงจะแซงเราไหม นี่แหละต้องเช็คอย่างนี้ตลอดถ้ารู้สึกว่าเคลียร์ไปได้ก็มองไกลไปข้างหน้าแล้วค่อยๆปล่อยเบรกเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เดินหน้ายังไม่มองกระจกข้างกันนะเราเน้นมองไกลไปข้างหน้าก่อน และอย่ามองพื้นนะคะรู้สึกตัวเองมองพื้นดินเมื่อไหร่ยกสายตาเหมือนเรานั่งดูทีวีเลยค่ะว่าเราต้องจ้องให้ตรงจอทีวีอย่างเงี้ยเราจะไม่มองปลายเท้าตัวเองเด็ดขาด แต่ต้องหายใจด้วยนะคะตอนที่เราฝึกนะ
เก่งค่ะ
<laughs> จะอยู่ดีนักเรียนหน้าม่วงไปแล้วอย่างงี้ <laughs> แล้วพี่ต้องจำวันแรกที่พี่ขับอย่างเงี้ยไว้ดีๆนะวันหนึ่งพี่ขับเก่งแล้วพี่ต้องระวังเหมือนวันนี้ห้ามประมาทเด็ดขาด แล้วแตะเบรกลงไปช้าๆนะคะเพื่อหยุดรถอย่างนุ่มนวลกัน โอเคเดี๋ยวจะลองให้เลี้ยวตามความรู้สึกตัวเองก่อนนะผิดถูกไม่เป็นไรตรงไหนไม่มั่นใจ กดเบรกลงไปหยุดรถได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวขวาไปตรงนี้กันดู หลุมตรงนี้พี่ห้ามหลบนะแต่ให้พี่ลงช้าๆถ้าเราเน้นที่จะหลบหลุมอะค่ะปฏิกิริยาเท้าเราไม่ได้ฝึก เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะ
ตอนนี้นี่เราต้องเลยไปหน่อยถึงจะเลี้ยวใช่ไหมคะ
แล้วแต่พี่เลยให้พี่ลองเลี้ยวก่อน
นั่นน่ะ
ผิดถูกไม่เป็นไรนะคะคุณนัทจะได้เพิ่มเติมได้ถูกต้องเนาะ
อันนี้เลี้ยวได้ ค่ะไปเลยนะคะ
แต่ก่อนจะเลี้ยวพี่ก็ต้องมองขวามองซ้ายนะเพราะทางแยกพวกนี้รถมาได้หมดเลย นี่แหละ เดี๋ยวทุกคนจะได้คอมเมนต์ถูกว่าทำไมนักเรียนเลี้ยวเก่งจังเลยคะอย่างนี้ไงคะ
หลุมเยอะแยะ
อันนี้ค่ะ เลี้ยวไปทางไหนพี่มองไกลไปทางนั้นเลยนะต้องการให้รถไปทางไหนมองทางนั้นไว้เลย
ที่
แล้วเมื่อกี้เราได้เปิดไฟเลี้ยวไหม
รถไม่ได้ปวดค่ะ
เอา
ปวดค่ะนะ
เปิดตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะเราเลี้ยวแล้ว แล้วก็คือล้อตรงเลนก่อนนะคะถ้าคือล้อไม่ทันแตะเบรกไว้ค่ะแตะเบรกไว้ แตะเบรกช่วยไว้ นั่นแหละเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาต่อเลยนะคะ แต่พี่ต้องเลี้ยวอ้อมเส้นตารางนี้นะให้พี่คิดว่าเส้นตารางเนี้ยมีรถจอดอยู่เต็มเลยค่ะ แล้วก็มองไกลไปที่เวทีตรงนู้นเลย ถ้าไม่ไปก็ปล่อยเบรกแค่เล็กน้อยนะคะบางทีที่รถมันยังไม่เลี้ยวอะค่ะเพราะรถยังไม่ได้เคลื่อนที่แต่จริงๆพวงมาลัยเราโอเคแล้ว แล้วก็มองไกลไปที่เวทีเลยค่ะ
ค่ะ
มองเวทีข้างหน้าไว้
อันนี้คือเลยใช่ไหมคะ
โอเคนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาซอยเล็กๆข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นการเลี้ยวของพวกเรานะคะซอยเล็กๆที่มีเสาไฟเล็กๆตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการเลี้ยวพี่ห้ามเข้าไปตรงช่องตารางสี่เหลี่ยมนะให้พี่คิดว่าช่องตารางพวกนี้รถจอดอยู่เต็มเลย แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะ ตอนนี้ถ้าพี่มองไปที่เวทีค่ะรถเราเอียงทางไหนมากไปไหม
เปิด
ถ้ามองไปที่เวทีเลย
เอียง เอียงซ้ายค่ะ
เอียงทางไหน ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในเลนให้ได้นะคะ
ครูคะหนูยังกะตรงนี้ไม่เป็นว่าระยะไหนถึงเปิดไฟเลี้ยว
จริงๆต้องเปิดก่อนเลี้ยวประมาณ30 เมตรดีกว่าถ้าเราเปิดปุ๊บเราหมุนเลยอ่ะมันจะยาก
ค่ะ
คราวนี้ลองเลี้ยวดูนะ ต้องการให้รถชี้ตรงสิ่งไหนพี่มองสิ่งนั้นไว้ก่อนเลยค่ะพี่มองต้นไม้ตรงนู้นระหว่างไก่สีทองเห็นไหม มองต้นไม้ไกลๆไว้ค่ะอย่ามองเสาไฟนะไม่งั้นเดี๋ยวรถจะเข้าไปหาเสาไฟเนี่ยมองต้นไม้ที่เป็นพุ่มข้างไก่สีทองอะค่ะแล้วพี่จ้องต้นไม้ต้นนั้นไว้เลยอย่าสนใจข้างๆเพราะรถเราชี้ตรงต้นไม้อะค่ะเราจะได้คืนล้อทันมองต้นไม้ไว้มองต้นไม้ไว้อย่าไปมองสิ่งอื่นอย่าไปมองสิ่งอื่น นั่นแหละแล้วก็ชะลอรถไว้ค่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้ต่อ โอเค พอจะเลี้ยวขวาปุ๊บพี่ก็ถาม
เราต้องให้พ้นตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะอาจจะต้องมีรถมีของจริงจะมีรถใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะแล้วพี่ก็มองต้นไม้ที่อยู่หลังป้ายไวนิลสีขาวอะค่ะฉันจะต้องตรงกับต้นไม้ต้นนั้นรถฉันจะต้องชี้ตรงกับต้นนั้นพอรถฉันชี้ตรงต้นนั้นเมื่อไหร่พวงมาลัยฉันจะคืนล้อตรงกลับมาแล้วแล้วมองแค่ต้นไม้นั้นไว้ค่ะ มองต้นไม้ไว้ นั่นแหละพวงมาลัยไม่ต้องไปนับรอบมันนะใช้ความรู้สึกว่ารถเราชี้ตรงในสิ่งที่เราต้องการหรือยัง ตอนนี้ต้องทิ้งน้ำหนักที่ข้อศอกนะคะห้ามเกร็งหัวไหล่ <laughs> นักเรียนนั่งอย่างนี้
ค่ะ อืม
ก้นไม่ติดเบาะยันพวงมาลัยไว้ นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเลี้ยวสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยค่ะ จริงๆการเริ่มเลี้ยวไม่ได้ถือว่าแย่มากนะแต่แค่ยังไม่ได้กลมกล่อมกับรถแค่นั้นเองนะคะตอนนี้ถ้ามองตรงทะลุไปไกลๆเลยค่ะรู้สึกว่ารถเราเอียงทางไหนมากไปไหม
เอียงเอียงทางซ้ายค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ต้องจัดรถให้ตรงตลอดเนี่ยมันเรารู้สึกว่าเราจะเลี้ยวแล้ว
แค่นี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะเราก็เปิดไฟเลี้ยวไว้ตั้งแต่ตอนนี้ แล้วพี่ก็มองขวามองซ้ายมีรถมาไหม ดูทางซ้ายด้วยนะคะฝึกเวลาเราออกจากซอยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามั่นใจว่าเราไปได้พอหมุนปุ๊บพี่มองขวาไกลๆเลยค่ะว่าพี่ต้องการให้รถชี้ตรงกับสิ่งไหนต้นไม้ข้างในนู้นหรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการให้รถเข้าไปหาสิ่งไหนพี่อย่ามองสิ่งนั้น ให้มองแค่สิ่งที่ฉันจะตรงกับตรงนั้นฉันจะมองต้นไม้ต้นนั้นลำต้นมันต้นไหนนะที่มันตรงกับรถได้พอรถฉันรู้สึกว่าชี้ตรงปุ๊บฉันจะต้องคืนล้อให้ตรงกับต้นไม้ต้นนั้นแล้วมองแค่ต้นไม้ต้นนั้นเลยค่ะ เห็นไหมมองต้นไม้พี่ก็รู้ว่ารถเซไปทางไหน
สี่ทางซ้ายค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาต่อนะคะแล้วพี่ก็ดูขวาไกลๆมีใครอยู่ตรงไหนบ้าง ก็มองไปที่เวทีเลยค่ะพี่ต้องมองไปที่เวทีแล้ว เราจะเลี้ยวให้ตรงกับเวทีนะเนี่ยค่ะเรามองเวทีไว้ แล้วถ้ารถไม่ไปก็ปล่อยเบรกน้อยๆแล้วมองเวทีไว้เลยค่ะ อย่ามองพื้นเด็ดขาดอย่ามองลูกศรนะให้มองไปที่เวทีอย่างเงี้ยค่ะเวทีก็คือท้ายรถคันหน้า นี่เห็นถ้าพี่มองถูกมือมันจะทำงานถูกต้องเลย โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมาเลยเพราะฉะนั้นสายตาสำคัญมากๆใช่วันนี้ถ้าพี่ปรับเรื่องสายตาได้ค่ะเราจะควบคุมรถดีขึ้นเลยแต่เมื่อก่อนนะพอรถเอียงทางไหนเรามองตามรถแต่เราไม่ได้มองทางไว้
อยู่ที่การมอง ค่ะ
เขาเลยพาเราไปตลอดเลยเนี่ยมันตอนนี้ถ้าพี่มองไปที่เวทีค่ะรถเราเริ่มเอียงไปด้านไหนคะ
รถไปทางซ้ายค่ะ
นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะต้องอยู่ในเลนได้สาเหตุที่พี่บอกว่าส่ายไปส่ายมาเพราะว่าเราไปมองตามหน้ารถตลอดเลย
อันไหนคือ30 เมตรคะ
ประมาณนี้ได้เลยค่ะให้คิดว่าเหลือ39ที่เราจะเดินถึงปากซอยอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยต้องจำระยะนี้ไว้
เมตรที่สาม ค่ะ
แต่มันก็จะมีรายละเอียดอีกว่าถ้าซอยมันถี่ๆกันเหมือนแถวบ้านเราอะค่ะเราก็จะเปิดแต่เนิ่นอย่างนี้ไม่ได้อีกไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราเลี้ยวอีกซอยหนึ่ง คราวนี้พอพี่เลี้ยวห้ามมองขอบฟุตบาทนะ
ค่ะ
พอพี่ตัดสินใจหมุนปุ๊บต้องมองต้นไม้ข้างๆไก่ที่เราตกลงกันไว้ค่ะมองแค่ต้นที่อยู่ข้างไก่สีทองไว้ มองแค่ต้นนั้นเลยค่ะอย่ามองสิ่งอื่นอย่าคิดถึงสิ่งอื่นดูว่าฉันตรงกับต้นไม้หรือยังตอนนี้ต้นไม้ต้นนั้นฉันชี้ตรงหรือยังห้ามคิดถึงเรื่องอื่นนะคิดถึงต้นไม้ไว้ค่ะ แล้วมันจะทิ้งฟุตบาทไปได้หมดเลย คราวนี้พอจะเลี้ยวแล้วเราก็เปิดไฟเลี้ยวเลยเพราะมันกระชั้นชิดกัน พอจะอยู่ค่ะแล้วปล่อยเบรก
เดี๋ยวลงซ้ายก่อนค่ะ
ซ้ายไม่ต้องมองแล้วค่ะตอนนี้มองขวาอย่างเดียวเลยมองทางที่เราจะไปไม่งั้นถ้ามองซ้ายเยอะเดี๋ยวเรากินเลนขวา มองคันสีแดงคันที่เราจะขับตามอะค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละแล้วมองคันสีแดงไว้มองคันสีแดงไว้อย่าไปมองสิ่งอื่น หลังจากนั้นพอตรงปุ๊บเนี่ยค่ะมองข้างหน้าไว้มองข้างหน้าไว้ แล้วเร่งเบาๆค่ะค่อยๆเร่งไม่ต้องเร่งเยอะแล้วมองคันสีแดงไว้อย่างเดียวเลย แล้วก็ระวังรถออกจากซอยด้านซ้ายด้วยนะคะอย่าถ้าใครแซงเรายกคันเร่งค่ะอย่าไปมองท้ายเขานะ
ค่ะ
แล้วพี่ต้องระวังเผื่อเขาจะเลี้ยวเข้าซอยนี้แล้วเบรกใส่เราด้วย
ค่ะ
แล้วมองตามป้ายทะเบียนคันหน้าให้รถเราตรงกับเขาไว้ตลอดเลยค่ะตอนนี้ชิดทางไหนมากไปไหม ถ้ามองป้ายทะเบียนเขา
หนู
ต้องอยู่ตรงเลนให้ได้ค่ะ
ออกขวา
รู้สึกว่าเราออกนอกเลนเมื่อไหร่ให้เราปรับพวงมาลัยเลย เนี่ยแล้วความเร็วก็รักษาให้ได้ประมาณแค่นี้ห้ามเร็วกว่านี้นะคะแล้วพวงมาลัยก็จับตำแหน่งเดิมตลอดนะห้ามเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ แล้วก็อย่ามองใกล้นะต้องมองท้ายคันหน้าไว้ถ้าไม่มีท้ายคันหน้าก็มองให้ไกลที่สุดเหมือนที่เราซ้อมกันมาค่ะเท่าที่เราจะมองได้เลย เส้นตรงพื้นอะไรตรงพื้นห้ามมอง
ตรงโค้งหนูยังไม่ค่อยเก่ง
แต่อยู่ที่การมองอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ยถ้าใครแซงเรายกคันเร่งก่อน แล้วอย่าไปมองตามเขาเห็นไหมพอเรามองตามเขาเราจะออกไปจากทางที่เขามาเลย ดังนั้นดูแค่ช่องตัวเองไว้ก่อนนะคะตอนนี้ถ้ามองตรงไปข้างหน้าเราชิดทางไหนมากไปไหม
ชิดขวามากไปค่ะ
นี่แหละค่ะข้างหน้าเนี่ยห้ามทิ้งเลย